สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาซักผ้าโดยใช้ การจ่ายเงินผ่านแอปนะคะ แต่ก่อนที่จะจ่ายผ่านแอปได้ต้องมีการโหลด โหลดแอปของเขาไปนะคะ เป็นแอปของ Wash Wash Xpress นะคะ Wash Xpress พอโหลดเข้าไปเสร็จแล้ว พอโหลดเสร็จแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ โหลดเสร็จแล้วหน้าตา หน้าตาหลังจากเราโหลดแอปแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ เป็น Wash Xpress อ่ะทีนี้เรามาดูนะคะว่าเราจะจ่ายเงินกับกับเครื่องซักผ้าแบบนี้ยังไงนะคะ เริ่มต้นเราก็เลือกของเราเนาะว่าเราจะซักตู้ไหน เราซักตู้ใหญ่นะคะ ก็ใส่เสื้อผ้าเข้าไป ใส่เข้าไป ตู้ใหญ่นี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ ใช้เวลาซักประมาณยี่สิบห้านาทีนะคะ ถ้าจำไม่ผิด อ้าวอ้าวหายไปไหน โอเค เสร็จปุ๊บเราก็ปิด ปิดเสร็จแล้วเราก็มาใส่ <laughs> ถุงไอ้นี่มากเลยไหมคะ limited มากเลย ถุงใส่ ถุงใส่น้ำยา อันนี้ก็คือทุกอย่างก็แล้วแต่ลูกค้า แล้วแต่ลูกค้าว่ะ แล้วแต่ใครที่ซักเลยนะ ว่าจะใส่อะไรเท่าไหร่นะคะ แต่อันนี้ก็คือใส่ตามขีดของเขาเลยค่ะ เต็มที่เพราะถุงใหญ่ ส่วนผงซักฟอกก็แล้วแต่ผ้าเล็กผ้าน้อย วันนี้ซักผ้าห่มด้วยก็เลยใส่เยอะหน่อย ใส่เยอะมากมาเยอะหน่อย <laughs> อ่ะ จากนั้นมาดูนะคะว่าเราจะจ่ายเงินกันละ เราก็กดแอปของเขานะคะ นี่นะคะ กดแอปปุ๊บ
ช้าๆหน่อย
กดเข้าไปในแอปที่เราโหลดมานะคะ ตอนแรก จากนั้นเราก็กดคำว่าสแกนบาร์โค้ด ปึ้ม แล้วเราก็นี่ มันก็บอกว่ายอดชำระหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมคะ เครื่องซักผ้า number สิบเอ็ด เห็นไหม number สิบเอ็ด เห็นปะ number สิบเอ็ด ขนาดยี่สิบเจ็ดโล สาขาคลองศรีราชสวาย
ยี่สิบเจ็ดโล อ่าโอเค
อ่า จากนั้นเรากดปุ่มถัดไป มันก็มีการจ่ายเยอะเลย ว่าเราจะจ่ายด้วยอะไร PayPal True Money Rabbit กสิกรกรุงเทพบังเอิญเรามี ShopeePay เนาะ เราก็จ่าย ShopeePay เราก็กดยืนยัน จากนั้นมันก็จะขึ้นเลยว่ากำลังเชื่อมต่ออยู่
นี่มันจะทำงานใช่ไหม
ใช่แล้ว รอแป๊บหนึ่งกำลังเชื่อมต่อกับ ShopeePay ของเรานะคะ อาจจะช้านิดนึง
ถ้ามันเร็วกว่านี้ก็จะดีเนาะ
ใช่ แต่ถ้าจ่ายด้วยอันอื่นมันน่าจะเร็วกว่านี้นะ
อันนี้จ่ายด้วย ShopeePay อ่าโอเค
ใช่ เราก็ยืนยันชำระ เราก็ต้องมีแอปของ ShopeePay อยู่แล้วเนาะ ชำระเงินเสร็จปุ๊บ อ่ะ ขออนุญาตใส่รหัสก่อนนะ
ไม่เป็นไรแล้วไม่มีใครเห็นหรอก
เสร็จปุ๊บ ตึ้งเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ร้องแล้วว่าเราจ่ายเงินแล้วกดปุ่มสตาร์ท
เดี๋ยวกดปุ่มสตาร์ทใช่ไหมอ่าอ๋อต้องกดปุ่มสตาร์ทด้วย
ใช่ กดปุ่มได้ก็คือเราจ่ายเงินเรียบร้อยเงินมันก็หายไปกดปุ่มปุ๊บ
อ๋อแล้วเงินไหนดูยอดเงินดิเดี๋ยวดูเครื่องก็เริ่มทำงานก่อนป่ะเดี๋ยวดูก่อน ต้องกดปุ่มสตาร์ทด้วยใช่ป่ะ
ถ้ากดปุ่มสตาร์ทในโน้น
อ่า เอาแล้วไง
อันนี้ก็ไม่มีอะไรนี่ก็บอกว่าจ่ายเงินค่าสินค้าก็คือ Wash Xpress
อ่า
บริษัทนี้เลขนี้อ้างอิงอะไรก็ว่าไปเรียบร้อย
เรียบร้อยใช่ไหมเงินยอดเงินก็ถูกตัดไปกลับกดกลับ
ถูกตัดไปแล้ว
ก็มาดูเครื่องก็เริ่มทำงาน
เออใช่อ่ะโอเคก็เสร็จแล้วเราคือเราไม่มีเหรียญเราก็ไม่ไม่ต้องซีเรียสทำไม
อ่าก็ก็จบการรีวิว ก็สแกนจ่ายด้วยบาร์โค้ด
ทำไมเบื้องต้นถึงใช้นี้ป้าเพราะว่าวันนั้นมาไม่มีเงินเลย ก็
ก็คือต้องลงแอปก่อน
ก็ลงแอปเขาแล้วก็ใช้สแกนปกติก็จะเป็นเครื่องหยอดอ่าทีนี้จากที่เราสแกนการจ่ายเงินเรียบร้อยเนาะทีนี้เราก็มาดูว่าปกติเราก็จะนั่งรอเนาะเพราะเกรงใจคนที่จะมาซักต่อนะคะแต่ตอนนี้หลังจากที่เราโหลดแอปแล้วไม่ต้องนั่งรอแล้วค่ะเพราะมันจะบอกใช่มันจะบอกว่า
เริ่ม ก็ต้องมามีเมนูข้างล่างด้วย
นี่เห็นไหมเมนูข้างล่างก็จะมีอะไรหน้าหลักสแกนสาขาที่เราซักแล้วก็ฉันนะเนาะถ้าเราอยากดูว่าเราทำอะไรไว้บ้างตอนนี้ก็คือกดที่ฉันเนี่ยค่ะมันก็จะขึ้นว่าเนี่ยเห็นไหมเรามี เก้าพัน point เก้าพันสองร้อย point เนี่ยแม้การจ่ายผ่านแอปมันก็จะดีตรงเนี้ยเราสามารถเก็บ point ไปแลก แลกการ การซักครั้งหน้าได้นะคะก็เดี๋ยวดูรายละเอียดเนาะว่ากี่ point แลกกี่บาทอะไรประมาณนี้นะคะจากนั้นเรามาดูเนี่ยเห็นไหมคะเครื่องซักผ้า number สิบเอ็ดที่เราซักเมื่อกี้ ตอนนี้เหลือเวลาเท่าไหร่คะสิบหกนาทีอ่ะสิบสี่ทันทีแล้วสิบสี่นาทีแล้วค่ะ แต่เขาบอกว่าอะไรคะสถานะอาจมีการคลาดเคลื่อนจากเวลาจริงสามถึงห้านาทีเพราะฉะนั้นก่อนที่จะหมดเวลาสามถึงห้านาทีเราก็ควรที่จะจะมานั่งรอเนาะโอเคก็เนี่ย
อืมเพื่อเพื่อไม่ไปกันสิทธิ์คนอื่น
โอเคมาก ใช่ ก็เนี่ยสิบสี่นาทีคือเราไม่ต้องมานั่งรอแล้วอะปกติ
ไปเดินช้อปปิ้งได้
ยี่สิบห้านาทีเราต้องรอใช่ไหมอันนี้ไม่ต้องก็เดี๋ยวใกล้ๆเวลาเราค่อยไปเอานะคะ ก็ง่ายดายเนาะก็ลองใช้ดูไม่ต้องมาแบบพกเงินมาหยอดเหรียญเนาะเพราะสมัยนี้ก็ไม่ค่อยใช้เงินสดกันละ <laughs> โอเคก็ตามนี้นะคะก็จบการรีวิวนะคะการซักผ้า
อ่า
ผ่านแอปนะคะของ Wash Xpress ค่ะสวัสดีค่ะ